รื่องแหละ
อุ้ยไม่
ฮะ
ก็รับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทีละ
เพราะอะไรครับเหตุผลก็คือเพราะเราต้องทำ creator ของ
ใช่ค่ะเพราะต้องทำแบบ
ด้วย
คือจริงๆมันก็ต้องทำหลายอย่างควบคู่ไปเนาะต้องทำทั้งโซเชียลด้วยทั้ง
อ่า
YouTube โซเชียลหรือว่าทาง อ่า ไอไม่พูดใช่ไหมนะ <laughs> ทางอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างด้วยแล้วก็มาทำละครด้วยเพราะว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปก็ต้องทำหลายๆอย่างให้มันควบคู่กันไปด้วย
เออ เออ
อันนี้คือหนูละเข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้นเหรอ
อืม
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้น
ยังอยู่เบื้องหน้าอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกทางช่องฟรีทีวีใช่ค่ะ
อืม
คนเข้าใจผิดเยอะไหมเพราะว่าหลายๆคนเห็นว่าหนูแบบอัพ story ไปท่องเที่ยวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเอองานแสดงแบบว่าทำไมแบบถ่ายแบบไม่ทำแล้วหรอ
ไปเที่ยวเยอะนะคะ จริงๆไม่ได้รับละครมา2 ปีใช่ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็กลับมารับละครแล้วก็จะมีปีนี้น่าจะได้มีผลงานหลายๆอย่างออกมาให้ชมกันเยอะๆเลยค่ะแต่ว่าก็ทำทีละเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมอืม
เราไปเที่ยวบ่อยไป
เลย คิดว่าอิ่มตัวแล้วแต่ยังไม่ได้อิ่มตัวใช่ไหม
เราจะไม่อิ่มตัวหรอกค่ะถ้าเรามีหนี้สิน
โอเค
บอกเลย
ยังมีอีกคะต้องจ่ายค่าอะไรค่าบ้าน
ค่ะ เอ้ยเราต้องมีเรื่อยๆค่ะ
อ่าก็คือ
เก็บเงินไปเที่ยว
เราต้องมีเพิ่มเรื่อยๆ
เรื่อย
ต้องเก็บเงินไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญเลยไม่ใช่มันคือการทำคอนเทนต์ไงสุดท้ายเราก็เป็น
เออ เออ อ๋อเออ
ตอนนี้ที่ทำเป็น mini couple ก็เป็น content creator เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหลายๆอย่างเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยใช่ ประมาณนั้นค่ะช่วง2 ปีที่หยุดนอกจากจะหมด passion แล้ว
ๆอ่า
เออ
ก็มีเรียนต่อแล้วพอหลังจากนั้นร้อนเงินปุ๊บเราก็กลับมารับงานเต็มที่เลยใช่ปีนี้รับงานเต็มที่ค่ะจะได้เจอกันบ่อยๆแน่นอนค่ะ
<laughs> เออ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมต้องอายตลอดเลยฮะเพราะอะไรฮะ
เขินค่ะ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วหลายคนอิจฉาที่หนูนามากเหมือนเราได้ไปเที่ยวตลอดได้ไปแบบถ่ายคอนเทนต์ด้วยคือได้เงินด้วยอ่ะแต่ว่าก็ได้เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันจะเป็นช่วงก่อนไปเหมือนช่วงหาตัวตนเนาะจากการที่เรารับงานแต่งานละครเราก็จะไม่ได้เที่ยวเลยสุดท้ายเรามาทำเป็น
อืม อืมอืม
content creator ด้านการท่องเที่ยวแต่กลายเป็นว่ามันเหนื่อย เหนื่อยมากนะเพราะว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้เหมือนไปเที่ยวจริงๆมันต้องทำงานไปด้วยมันต้องคิดมีคอนเทนต์มีนู่นมีนี่หรือบางอันมีลูกค้าเข้าเราก็ต้องทำให้ได้เต็มที่ใช่ค่ะกลายเป็นว่ามันก็เหมือนเหนื่อยเหมือนกันแต่ด้วยหลายๆอย่างเราก็รู้สึกว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปตอนนี้กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มนอกจากจะเป็นทางด้านฟรีทีวีเรามีหลายๆช่องทางให้เลือกมากขึ้นนอกจากนั้นช่องทางโซเชียลเนี่ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาให้มันได้เยอะๆมากขึ้นเยอะ
อืม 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 เออ ค่ะ
ช่วงที่หม
มากๆเลย
ด passion เป็นความรู้สึกแบบไหนแบบอยากเลิกจากวงการไปเลยไหมหรืออยากหา
บอกตามตรงเลยเป็นช่วงไม่มีหนี้สินค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงที่เราไม่มีหนี้สิน
สบายสบายเหรอ
เราทำงานมาเยอะๆแล้วเราพอเราปลดหนี้เราก็เลยไม่ทำอะไรเลยอยู่บ้านนอนเล่นเกมอ่านหนังสือการ์ตูนทำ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 แต่สุดท้ายแล้วก็มันนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ย
อืม
เงินจะหมดแล้วนี่นาทำงานดีกว่าอะไรอย่างนี้
เออ
ไม่ใช่แซวเล่นค่ะก็เหมือนกับว่าช่วงนั้นไปเรียนต่อป.โทด้วยตอนนี้ก็จบแล้ว1ตัวนะคะอีกตัวหนึ่งก็ป.โทอีกตัวกำลังจะพยายามกระเสือกกระสนอยู่
โอ้ เอาทั้งสองใบเลย
2 ใบค่ะใบหนึ่ง เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปที่ของนะคะ
ใบที่สองเป็น anti aging ค่ะ กับแพทย์
อันนี้เราตั้ง
ใช่ค่ะ
แบบสองไปเลย
เชิญค่ะ เราบอกว่า เล่นแต่ละคร ให้หนูแบบ อย่างอื่นหนูได้ไม่รับละครเลย2 ปี แล้วก็ไปลองทำอย่างอื่นเรียนต่อป.โท ก็มันจะดี ได้มาเรียนเลยแล้วก็ ตอนนี้ก็ กำลังเติบโตค่ะแต่ก็ต้องเติบโต ก็ฝากด้วยนะคะป.โทใบแรกจบแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีรับปริญญาเลย
เหมือน
แต่ว่าป.โทใบที่สองเนี่ยถูกกันอยู่ ถูกกันกับอาจารย์
ค้นหาตัวเองใช่ไหม
เข้ามาด้วยทำให้ตอนนั้นเราก็รู้สึก อยากไปลองทำอะไรอย่างอื่นสุดท้ายก็ทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบ เนี้ยตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับร้องเพลงเยอะมากๆ
เออแล้ว comeback กลับมายังไงคะหนูนะเพราะหลายคนแบบว่าถ้าหายหน้าไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะมีคนใหม่เข้ามาหรือแบบอาจจะเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการยังไงกับแบบว่ากลับมารับงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกทางพี่ๆเนี่ยแหละค่ะหนูกลับมา
บอกผ่านสื่อ
สื่อเลย
แซวแซวค่ะ คือมันจะมีสองแบบในโซเชียล
อืม
จะเห็นเราบ่อยเพราะว่าเราทำงานทางโซเชียลเยอะมากที่ผ่าน
อืม
ฟรีทีวีหรือทางช่องทางที่มัน ตั้ง mass เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเราเพราะว่าเราจะไม่ได้รับละครแต่ตอนนี้พอเรากลับมารับละครด้วยทำตรงนี้ด้วยทำสองอย่าง balance ให้มันควบคู่กันไปได้ไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าจะค่อยๆเห็นภาพกันมากขึ้นค่ะและส่วนปีนี้ก็กลับมาขยันอยากทำงานค่ะ
อืม เออ
แล้วมันมีความนอยไหมหนูนะพอเราหายไปอะไรเงี้ยกลัวแบบคนจะลืมผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลงานเก่าๆของเรามันก็มีกลับมา
ใช่
on บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคนก็ตามเยอะคนตามเยอะเลยค่ะว่าทำไมไม่เล่นละครทำไมไม่ร้องเพลงคนชอบแบบอยากให้กลับมาร้องเพลงซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพอเราเลือกทำโซเชียลเราก็ไม่ได้ร้องเพลงไปเป็น
อืม
content creator ในการท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากและส่วนตอนนี้เราก็รู้สึกโอเคเรากลับมาร้องเพลงบ้างแสดงละครบ้างให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันด้วยแล้วก็พัฒนาด้านโซเชียลไปพร้อมๆกันให้
อืม
เร็วๆ
มันทันยุคสมัย
เร็ว
แล้วมันต้องสู้เยอะกว่าเดิมไหมล่ะเพราะว่ามันมีนักแสดงเกิดใหม่แล้วมันต้องมีศิลปินเกิดใหม่ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยต้องบอกเลยว่า
อืม
ทางด้านการร้องเพลงกับการแสดงเนี่ยยังประมาณหนึ่งนะคะสิ่งที่หนูรู้สึกว่าต้องสู้แบบ หนักมากก็คือทางด้านโซเชียลอันเนี้ยเพราะว่าหนูต้องบอกเลยนะเป็นตัวแทนของ
อืม
content creator หลายๆคนเลยการที่จะทำ content create และครีเอทีฟงานเนี่ย มัน
มันเหนื่อย
เหนื่อยเพราะว่าเวลาเรารับบทเป็นนักร้องหรือนักแสดงอ่ะเราเอาตัวเองเข้าไปสู่ในบทบาท
อืม
อืม
แต่ content creator เราต้องคิดขึ้นมาเองจากตัวเราใช่มันต้องตลอดอันนี้เหนื่อยกว่าการเป็นนักร้องนักแสดง
มันต้องใหม่ตลอดใช่ไหม
แล้วอย่างงานที่จะกลับมาที่จะทำในแพลตฟอร์มตัวเองหรือว่าอยู่กับค่ายหรืออยู่กับอะไร
ตอนนี้มีกลับมาทำเป็นเริ่มจากการเป็นคอนเสิร์ตละครเวทีก่อนค่ะ
อ่
เออ
และหลังจากนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าอาจจะมีการทำนู่นทำนี่แต่เดี๋ยวเราให้ทุกอย่างพัฒนาไปเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันได้ค่ะ
า อืมแต่ก็เรียกว่าตอนนี้เป็นอิสระเนาะคนนา
เป็นอิสระค่ะเป็นอิสระแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ทุกที่ค่ะ
อืม อ่า
อย่างคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ล่ะคะหนูนะคะ
คอนเสิร์ตของตัวเองค่ะหนูนา for the first time in forever ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้าง niche market ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับละครเวที หรือเพลงทางดิสนีย์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะให้เราร้องหรือละครเวทีที่เราเคยเล่น หรือที่ยังไม่เคยเล่น หรือจะเป็นละครเวทีต่างประเทศ ที่มันจะมีการแบบ เพลงยาก ๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
มาจับใหม่เออเคลียร์แล้วใช่ไหม
โอเค
มีค่ะ มีทางทีม Showhopper เป็นคนจัดทำค่ะเขาก็มีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์
อืม ลิขสิทธิ์
อันนี้ใหญ่ขนาดไหนครับที่เราวางสเก็ต
เรียบร้อยใช่ ไม่ใหญ่
ราชมัง
ไม่ใหญ่
แรงอยู่นะ
เราเพิ่งกลับมาค่ะ คือหนูบอกทาง Showhopper ตลอดเลยว่าแบบพี่บัตรจะขายได้เหรอ
เออ
เพราะเรารู้สึกว่าคนน่ะมันไม่ได้เห็นเราร้องเพลงนาน คนจะจำได้เหรอว่าเราร้องเพลง
อืม
อืม
คนอาจจะคิดว่าเราร้องได้เป็นเพลงป๊อปธรรมดา คนจะเชื่อเราไหมที่เราไปร้องละครเวที
อืม เออ
ทาง Showhopper เขาบอกว่า ขายได้ต้องขายได้เชื่อพี่
เออ อืม
ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เปิดเพิ่มรอบแล้วสำหรับวันที่8
จริงเหรอเปิด
อ๋อเห
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รอ
เพิ่มรอบแล้ว
แสดงว่ากระแสตอบรับดีไงอืม
ใช่อย่างไม่น่าเชื่อขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ยังจำกันได้อยู่ว่าเรายังชอบการร้องเพลงและยังคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจว่ากลับมาร้องเถอะกลับมาร้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียกว่า
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนหนูนา
เป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการเนาะ
จัดที่ไหนนั้น
ใช่ค่ะ จัดที่ Grand Hyatt ค่ะ
เอ อ
ใช่ค่ะ
หนึ่งบทเพลงหน้าไมค์แบบว่าเรียกน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้เหรอ
ลิขสิทธิ์ไงปล่อยไม่
เราก็จริงเหรอ
ได้ไหม
ได้ไง
ถือเป็นการ
ได้ไหมล่ะ
ตรงเนี้ยปล่อยไม่ได้เขาปล่อยในคอนเสิร์ตได้เขาร้องตรงนี้ไม่ได้
ได้ไหมล่ะ
ถือเป็นการกลับมาอย่างอบอุ่นเนาะหนูนา
ขอบคุณค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจัดเล็กๆก็คือรอบหนึ่งแค่100ที่ เพราะหนูว่าบอกทาง Showhopper ตลอดว่ากลัวไม่มีคนมาดูค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราค่อนข้างไม่มั่นใจ
อืม
ตอนพยายามขยายค่ะ แต่ว่าด้วยไทม์ไลน์อะไรต่างๆก็เลยขยายเรื่องวันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งวันเพิ่มอีกรอบหนึ่งแทนวันเดียวกัน
โอ้
ถือว่าเป็น
ใช่วันเดียวกันสองรอบ
หนูกลับมาจากมาในรอบกี่ปีนะ
2 ปีกว่าแล้วนะเฮ้ย
ก็เหมือนเท่ากับละครไม่ดิแต่ว่า
ใช่ตั้งแต่ละครเวทีเรื่องล่าสุดหนูก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยอ่ะ
เออกลับมาร้องเพลงอะไรก็สามสองสองสอง
ใช่ค่ะ นานนานเลยนานนานกว่าการแสดงอีกใช่
สามต้องสามอืม
เพราะแสดงเรายังแสดงแต่ร้องเพลงนี่ไม่ได้ร้องเลย
เออ
โอเค
ใช่
โอ้สามแล้วเนาะ
โควิด โควิดเหงาโควิดร้องเพลงเหงาเลย
ได้ครับโอเค
โอเค
จ้าขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ะอินเสิร์ตจานุนา
ขอบคุณค่ะ
นะก็นี่นะหนึ่งสอง